อ้าว เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Tom and Jerry Chase นะครับ วันนี้เราจะมาแกล้งหนูกันนะครับ แกล้งหนู หนูสี่ตัวครับ เราจะมาแกล้ง โดยวิธีการแกล้งครับ เราจะมาเล่นในโหมดผ่อนคลาย โหมดสู้ดอกไม้ไฟนี่ เราไปดูกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่เราเล่นก็เป็น แมวขาวหรือแมวพุดเดิ้ลกาโร่นะครับ ที่เราเรียกว่าแมวขาวนั่นแหละครับ แล้วทำไมถึงเลือกตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเราจะแกล้งหนูกันยังไงนะครับ ให้เรา up skill ให้เรา up skill ครับ เรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาแกล้ง หนูให้ดูเลยนะครับ อ๋อ ตอนนี้หนูแกล้งเราไปก่อน โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้หนูแกล้งเราอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ อ่า เรียบร้อย สองดอก อ่า ข้างบนล้ม มี ตอนนี้มีหนูล้มหนึ่งตัวแล้วนะครับ ฉีดน้ำหอมก่อน ไม่ต้องรีบครับ เพราะการ
A mouse has been rescued.
ก็ตี เรียบร้อยนะครับ <laughs> ล้ม นี่ นี่ก็ถือว่าการเป็นการแกล้งหนูอย่างหนึ่งนะครับ คือเราฉีดน้ำหอมให้เขาติดสโลว์ เรียบร้อย ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เอาเอา
A mouse has been rescued. A mouse has been rescued.
ไงเดี๋ยวเขาก็ล้มครับ ตอนนี้ ผ่านไปแล้ว ครึ่งหนึ่งนะครับ
A mouse has been eliminated. A mouse has been rescued.
ตอนนี้เราก็รอก่อนนะครับ อ่า เหลือห้าวินะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ ล้มแน่นอน นี่ครับ
A mouse has been eliminated.
นี่คือการแกล้งหนูนะครับ มาบินไปแล้วสองตัวนะครับ นี่ครับ หนูไม่สามารถกระโดดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ มันจะติดสโลว์ครับ ติดสโลว์น้ำหอม เห็นไหมครับ
A mouse has been rescued.
เรียบร้อยนะครับ นี่เราจับหนูได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกล้งหนูกันเลยนะครับ นี่ฉีดน้ำหอมก่อน นี่หนูก็กระโดดขึ้นมาไม่ได้ครับ ถ้าเราฉีดน้ำหอมไว้ตรงนี้ นี่ทิ้งเรารอยน้ำหอมไว้ เห็นไหมครับ โดดเขากระโดดขึ้นไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่วิธีการแกล้งหนูนะครับ
A mouse has been eliminated.
อ่า บินไปแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหาที่วางก่อน นี่ครับ นี่คือการแกงหนูนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวจะมาแกงต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ฉีด ฉีด ฉีดอันนี้ไว้นะครับ ฉีดแล้วเราก็วิ่งวนๆนะครับ เดี๋ยวหนู ดูหนูหลุดออกจากมือนะครับ อ่ะ เขาไม่หลุด เขาไม่ดิ้นอะไรเลย หรือว่าเขาน่าจะยอมแล้วแหละครับ เห็นไหมครับ นี่คือการแกล้งหนูครับ ไม่ให้หนูดิ้นนะครับ ดูครับ ถ้าหนูดิ้นแล้วมันก็จะ ยังไงมันก็ต้องโดน โดนรอยจูบอยู่ดีนะครับ เอ้า เขาโดดหนีไม่พ้นหรอกครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> โดดไปไหนหรอ อืม โดดไปไหนหรอ อีกยี่สิบสองวินะครับ ระเบิดนี้ก็จะระเบิด นี่รอแกงหนูครับ เหลืออีกตั้งห้านาทีครับ ผมว่าถ้าผมเป็นหนูนี่หัวร้อนแน่เลย เจอโดนแกงแบบนี้ แกงก็มาถึงการแกล้งนะครับ นี่ครับ เขาติดรอยจูบ เขาโดดไปไม่ได้นะครับ นี่เขา นี่ เดี๋ยวเขาก็ล้ม อ่า เห็นไหมครับ เขาล้มอีกแล้ว <laughs> เขาโดดไปไม่ถึงนะครับ จุบ จุบ เรียบร้อยครับ เขาโดนเราจูบเราอีกแล้ว นี่เขาล้มไปเลยนะครับ นี่เราก็จับมาต่อ จับมาถือไว้ต่อนะครับ จากนั้นเราก็ส่งจุ๊บไป แล้วก็ฉีดน้ำหอม เพื่อไม่ให้เขาหนีไปได้ไกลนะครับ นี่คือการแกล้งหนูอีกวิธีนึงครับ ถ้าเราแบบเจอแต่บอทหัวร้อนเจอแต่บอทเราก็เข้ามาเล่นโหมดนี้ได้ครับ แก้เครียดครับ อ่า เขาไม่ยอมหลุดเลย อ่ะ พอแล้วแหละครับ คงไม่แกล้งเขาแล้วแหละ ก็จบแล้วนะครับ ก็น่าจะชนะแล้วล่ะ ยี่สิบเจ็ดวิ อีกสิบเจ็ดวิก็น่าจะหมดแล้วนะครับ กับนี่ อันนี้ก็ยังไม่แตกนะครับ กรงนกยังไม่แตก อีกประมาณ คือนิดนึงครับ ก็น่าจะแตกแล้ว แต่เขาโดนกำจัดหมดแล้วครับเนี่ย อีกห้าวิก็จะชนะละ เนี่ยครับ นี่คือการแกงหนูนะครับ แกงหนูในด่าน โหมด
Has been eliminated.
โหมด โหมดพักผ่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ